คอลลาเจนคืออะไรสมัยก่อนพี่ก็ไม่กินนะ แต่ก่อนพี่ไม่กินนะคอลลาเจนเพราะอะไรรู้ไหม เหม็นคาว เหม็นคาวมากทนไม่ได้แล้วเป็นคนที่ได้คอลลาเจนฟรีเยอะที่สุดในโลกเพราะเราขายยาใช่ไหมคะ พวกซัพพลายเออร์ต่างๆเขาจะเอามาให้อ่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะทิ้งขยะขอบคุณมากค่ะทิ้งขยะทิ้งแหลกลานแจกใครขาก็ไม่เอาคอมเมนต์ไม่มีใครเอาทิ้งค่ะ ทิ้งเป็นภูเขาลาวกาเลยเพราะว่า ไม่สามารถ นะคะแต่ว่าวันหนึ่งเรามาเจอคอลลาเจนที่ไม่เหม็น เรารู้อยู่แล้วมันดีอ่ะแต่ว่าเราอ่ะไม่กิน นะเพราะว่าเรานิสัยไม่ดีเอาแต่ใจตัวเองเราจะไม่กินของเหม็นๆเราก็เลยไม่ยอมแต่จริงๆเรารู้ว่าเราต้องการเพราะว่าเรารู้ว่าร่างกายเราอ่ะจะมีคอลลาเจนลดลงหลังจากเราอายุ 20 ปีขึ้นไปคอลลาเจนในร่างกายเราจะลดลงลดลงลดลง 1% ต่อปีตอนนี้ร่างกายที่ผลิตคอลลาเจนเหลือไม่ถึง 50% แล้วอ่ะ ในขณะที่คอลลาเจนมีความสำคัญมากมันเป็น 30% ของโปรตีน และโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญลำดับที่ 2 ของร่างกายของเรา 70-80% เป็นโปรตีน ลองคิดแล้วกันว่าสำคัญไหม เป็น 30% ของโปรตีนแต่โปรตีนเป็น 75% แล้วกันของร่างกาย เป็นไงล่ะ สำคัญแล้วยัง สำคัญแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันคืออะไรอ่ะไอ้คอลลาเจนนี่มันคืออะไรมันก็คือเส้นใยโปรตีนที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นกาวอะค่ะ นะมันเป็นกาวมันอยู่ในทุกอวัยวะเลยนะเพราะอะไรคุณมีโปรตีนมาเนี่ยโปรตีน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 อ่ะ เพราะฉะนั้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะในเมื่อคุณบอกว่าคุณมีโปรตีนโปรตีนโปรตีน คุณก็มีคอลลาเจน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  แต่มีเปล่าไม่รู้ของพี่เหลือ50 50 50 50ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทำไงอ่ะ ก็ต้องกินป่ะ มันเป็นกาวนะคะที่โฮอวัยวะต่างๆเข้าด้วยกันมันเป็นตัวที่เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับหลอดเลือดเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อมะ รู้สึกไหมเวลาแก่ๆแล้ว หลายๆคนอาจจะไม่รู้สึกครึ่งๆกึกกึกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะมันเรื่องของความชุ่มชื้นไหมเรียบเนียนไหมส่องกระจกไหมล่อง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  เคยส่องกระจกไหมไอ้ผมเล็บไอ้เล็บทำไมมันแบบเปราะจังเลยเอ๊ะทำไมแบบผมมันร่วงจังเลยเอ๊ะทำไมแบบผิวมันแย่จังเลยเอ๊ะทำไมส้นเท้าแตกจังเลยทำไมเข่ามันกระดกก็แก๊ก ทำไมมันไม่เหมือนเดิมทำไมมันนั่งแล้วไม่เหมือนเดิมทำไมมันไม่มีความยืดหยุ่นชุ่มชื้นเด้งดึงทำไม เพราะ ไม่มีคอลลาเจนคอลลาเจนตก นะตอนนี้ ในเมื่อมันมีเกือบทุกอวัยวะของร่างกายนะคะจริงๆเราสังเกตไม่ได้หรอกนะมันจะไปอยู่ในหลอดเลือดอะไรเราไม่รู้ว่าเราสังเกตได้ข้างนอก เนี่ยพวกเนี้ย ทำยังไงดีอะอยากได้คอลลาเจน ทำไมดีคะ กินข้าวขาหมู คากิคากิคากิไหมได้นะได้คอลลาเจนนะ นะคะสังเกตนะ คนชาวเกาหลีอะเกาหลีผิวเขาเป็นไงคะ โอ้โหนะกลอฉ่ำแบบ ฮะเขากินอะไรคุณว่าไอ้ปิ้งปิ้งอะไร ไอ้หมูย่างอะหมูสามชั้นป่ะ โอ้กินไหม กินไหม ไม่กินเพราะมันแถมคอเลสเตอรอลใช่ไหม เราไม่ได้อยากได้เราอยากได้แค่คอลลาเจนเราไม่ได้อยากได้คอเลสเตอรอลนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกินนะคากินะไม่ต้องกินนะอะไรนะเบคอนนะคะเรามากิน CALLA P คอลลาซีดีกว่า ทำไมที่เลือกแล้ว ไม่เหม็นค่ะ ไม่เหม็นค่ะอันดับหนึ่งคือ ในใจตัวเองนะอันดับหนึ่งคือไม่เหม็นค่ะชงร้อนชงเย็นได้หมด ไม่เสียรูป ชงร้อนไม่เกิน80องศา ชงเย็น คุณใส่ลงไปก่อนนะแล้วจะน้ำแข็งถึงมาทีหลังนะให้มันละลายซะก่อน เคล็ดลับคือเทลงไปก่อนเบอร์หนึ่งนะแต่ คุณช้างสามีพี่ เขาชงเปล่าๆเขาไม่ชอบใส่อะไรนะคะเพราะมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสคุณชงกาแฟก็ไม่เสียรูปไม่เสียกาแฟกาแฟคุณก็ไม่ยังหอมเหมือนเดิม ตอนนี้ ปกติคอลลาเจนทั่วไปถ้ามันไม่ผ่านกระบวนการ hydrolyze ให้มันเล็กลงมีโมเลกุลเล็กลงร่างกายออก absorb ไปใช้ไม่ได้นะคะต้องเป็น hydrolyze คอลลาเจนเท่านั้นที่ผ่านกระบวนการแล้วถึงจะดูดซึมไปใช้ได้นะคะตอนนี้นอกจากนี้ นอกจากความไม่เหม็นแล้วทำไมเราถึงเลือกคอลลาเจนหมูคอลลาเจนวัว เพราะว่ามันดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนจากปลา2 เท่า อ๋อไม่ใช่ขอโทษดูดซึมได้ดีกว่าปลา 28% แต่มีไฮดรอกซีโพลีนซึ่งคือกรดอะมิโนที่มีบทบาทในการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนอ่ะ มันมีตัวเนี้ย มีกรดอะมิโนที่กระตุ้นสร้างคอลลาเจนมากกว่าปลา2 เท่า แต่ดูดซึมได้ดีกว่าปลา 28% เพราะฉะนั้นนอกจากไม่เหม็นแล้วก็ยัง นะคะกระตุ้นสร้างคอลลาเจนได้ดีกว่า คอลลาเจนที่มาจากปลาแล้วเขาถามว่า อะไรอีก ที่หมูและวัวมันดีนะคะก็มันก็จะมี คอลลาเจนครบทั้ง3 type ทั้ง 1 2 3 ในนี้แต่เราไม่แยกนะ โดยมากแล้วเนี่ยคอลลาเจนที่มาจากปลาจะเป็นเรื่องของริ้วรอยความชุ่มชื้นของผิวเป็นเรื่องผิวอะพูดง่ายๆผิว นะคะแต่ type 2 3 type 2 คือเรื่องของข้อต่อกระดูกอ่อนหมอนรองกระดูกพวกนี้คือ type 2 type 3 คือเส้นเลือดกล้ามเนื้อลำไส้ด้วยนะเพราะฉะนั้นตัว2ตัวนี้ คอลลาเจนทั้ง P และ C จะมีทั้ง 1 2 3 นะตอนนี้นอกจากนี้เนี่ย มันเป็นทั้ง tri และ dipeptide ที่ละเอียดเกินไปละโมเลกุลเป็นเรื่องโมเลกุลนะคะซึ่ง นอกจากนี้นะ ปลากับมนุษย์ ปลากับหมูกับวัวกับมนุษย์ อะไรใกล้เคียงมนุษย์มากกว่าหมูและวัวใกล้เราเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันเป็นสัตว์บกเหมือนกัน มีความคล้ายมนุษย์มากกว่าปลา มันดูดซึมได้ดีกว่า compatible กับมนุษย์ได้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกับปลานะกลับที่คำถามว่าแล้วหมูกับวัวปลอดภัยหรือเปล่า หมูวัวเลี้ยงภายใต้กฎ ของ EU Product นี้นำเข้าจากประเทศเยอรมนีเพราะฉะนั้น EU มีกฎที่เข้มงวดมาก ในเรื่องของการเลี้ยงแหล่งที่มาการเลี้ยงอาหารสภาพแวดล้อมความสะอาดการใช้ยาปฏิชีวนะการใช้สารเคมีในการเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดนี้ก่อนที่จะนำมา แปรรูปเอาคอลลาเจนมา EU มีกฎระเบียบยาวเหยียดเพราะฉะนั้นเรามั่นใจใน ศักยภาพของ การเลี้ยงของ EU ได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด คือได้ผล เราไม่ต้องกินเยอะมากเกินไปเรากินแค่ วันละ1ช้อน แต่ถ้าถามตัวเองหลังจากที่จริงๆตัวเองทำรายการสุขภาพนะคะ มีอยู่ครั้งนึงไปทำรายการสุขภาพแล้วได้คุยกับหมอเรื่องคอลลาเจนนะคะหมอก็บอกว่า หลังจากเราทำหัตถการสมมุติเราไปทำหน้าเลเซอร์ดุดๆมา ควรจะอัดคอลลาเจนเลยเพราะการทำหัตถการนั้นน่ะไปกระตุ้นให้ร่างกายเราผลิตคอลลาเจนไปกระตุ้นไปซ่อมไปทำให้บาดเจ็บเราต้องการคอลลาเจนทันทีและในโดสที่สูงมากเพื่อที่จะให้มันเอาไปใช้ได้ทันทีเลยงั้นหลังจากทำหัตถการหรือคุณไปทำเลเซอร์คุณไปทำอะไรคุณกินเข้าไปเลย นะคะตัวเองก็ไม่ได้กินแค่1ช้อนตัวเองกิน2ช้อนแล้วผลที่ได้เนาะ สำหรับใครไม่รู้แต่สำหรับตัวเองนะคะอันนี้ผลจริงๆนะ ตอนแรกเลยคือร่องแก้ม คือกินตอนแรกเลยเนี่ยคือกินไปแบบไม่ได้คาดหวังอ่ะ แล้วกินไปกินไปแล้วเอ๊ะวันหนึ่งส่องกระจกเอ๊ะร่องแก้มไปไหนอ่ะ เอ๊ะดีนี่อ่ะต่อมาเออผมมันไม่ร่วงแฮะเอ๊ะต่อมาโอ้โหเล็บนี่แข็งมากเป็นคนทำเล็บอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนที่ทำเล็บรู้ใช่ไหมว่ากระบวนการทำเล็บของผู้หญิงคืออะไร คือเขาปาด เขาจะปาดหน้าเล็บออกค่ะให้มันด้านเพื่อที่เจลจะเกาะได้ใช่ไหมคะแล้วก็ไปอบๆอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นปาดไปปาดมามันก็จะเปราะค่ะ แล้วปีหนึ่งจะต้องหยุดปีหนึ่งต้องหยุดพักแบบเป็นเดือนนะคะเดือนสองเดือนเขาจะให้หยุดอันนี้เขาไม่เคยหยุดเลยค่ะแล้วช่างทำเล็บก็จะบอกว่าเล็บแข็งมากค่ะ ขนาดเจลแล้วอะไรแล้วปาดแล้วเขายังตัดยากเลยนะคะอันนี้ได้ผลผมไม่ร่วงหน้าร่องแก้ม ส้นเท้า ที่สำคัญ คือกรอบกรอบแก๊บแก๊บ ไม่ค่อยดังไม่ดังจริงๆตอนนี้อยากจะบอกว่าไม่ดังเลยนะคะ แต่ คอลลาเจน จะดูดซึมได้ดีที่สุดต้องมีวิตามินซีนำพา ไป นะคะ